ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 530 ใจกลางวังน้ำวน ซาซาคลื่นไอสังหารเข้มข้นราวกับเลือดสดๆ วังน้ำวนกลิ่นอายสังหารขนาดใหญ่ ยังแฝงเอากลิ่นอายนิรันดร์กาลแห่งยุคโบราณกาลจางๆ เอาไว้ด้วย กลิ่นอายนั้นส่งผลเย้ายวนต่อจิตวิญญาณ มาเถิดเด็กน้อย มาเถิด มาหาฉันที่นี่เถิด ลิ้มรสของการฆ่าฟัน การเข่นฆ่า มันช่างมีรสชาติอันล้ำเลิศขนาดไหน อำนาจเย้ายวนไร้สภาพแฝงมากับการจู่โจมของกลิ่นอายสังหาร กลิ่นอายสังหารอันรุนแรงนั้น ราวกับรถศึกเข้ากระแทกใส่จิตสำนึกของหลัวเฟิงครั้งแล้วครั้งเล่า ในขณะที่จิตสำนึกของหลัวเฟิงได้รับผลกระทบอยู่นั้น ก็ถูกพลังเย้ายวนไร้สภาพนั้นรบกวนด้วย หลัวเฟิงในชุดเกราะรบสีทองแดง เข้าใกล้แกนกลางวังน้ำวน ที่มีสภาพราวกับโม่หินใหญ่โตคับฟ้าดินนี้ขึ้นเรื่อยๆ พร้อมทั้งกัดฟันต้านทาน ตัวฉันก็คือตัวฉัน ถ้าจะเข่นฆ่า ฉันจะฆ่าเอง จิตสำนึกภายนอกทั้งหลาย จงแตกทลายไปซะ ทลายไปซะ ความมุ่งมั่นของหลัวเฟิง แข็งแกร่งจนน่ากลัว ต่อต้านการจู่โจม และความเย้ายวนได้ครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ได้ถูกแปดเปื้อนเลยแม้แต่นิดเดียว ยิ่งเข้าใกล้แกนกลางวังน้ำวนเข้าไปเรื่อยๆ จิตสังหารและความเย้ายวนก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเข้าใกล้ทรงกลมสีแดงที่คล้ายดวงอาทิตย์ดวงนั้น หลัวเฟิงก็ยิ่งระวังตัวมากขึ้น ระยะห่าง 50 เมตร 40 เมตร 30 เมตร 20 เมตร 10 เมตร รูปทรงกลมสีแดงอยู่เบื้องหน้า มันก็คือแกนกลางของวังน้ำวนกลิ่นอายสังหารใหญ่ยักษ์นี้ คึม คึม กลิ่นอายโบราณไร้สภาพขุมหนึ่งแผ่ออก ทำให้หลัวเฟิงมีความรู้สึกคล้ายมดปวกเผชิญกับเทพสวรรค์ ต่อให้ฉันเป็นมดปวก ฉันก็เป็นมดปวกที่ฆ่าเทพมังกรได้ จิตน่าเกรงขามที่ผุดขึ้นมาจากวิญญาณ แบ่งยานขึ้นในใจของหลัวเฟิงในพริบตา พร้อมกันนั้น เขาสาวเท้าก้าวเข้าไปสู่ลูกทรงกลมสีแดงแสบตานั้น ภายในรูปทรงกลมสีแดงที่ก่อเกิดวังน้ำวน กลิ่นอายสังหารที่ใหญ่โตยิ่งกว่าดาวโลกนั้น กลับคืนสู่สภาพสงบนิ่ง และมองไม่เห็นเงาคนในชุดเกราะรบสีทองแดงนั้นอีกแล้ว ภายในทรงกลมแสงสีแดงกึ่งกลางวังน้ำวนกลิ่นอายสังหารหลัวเฟิงค่อยๆเหาะเข้าไปข้างหน้ากลายเป็นว่ากลิ่นอายสังหารกำลังลดน้อยลงคล้ายกับว่ายิ่งเข้าใกล้ทรงกลมแสงกลิ่นอายสังหารเข้มข้นที่สุดแต่พอเข้าไปในลูกทรงกลมแสงสีแดงนี้แล้วกลิ่นอายสังหารกลับจางลงเรื่อยๆเขาเหาะด้วยความเร็วที่ช้ายิ่งกว่าคนธรรมดาเดินถนนเหาะไปได้ราว30 เมตรสิ่งที่เห็นด้วยตายังคงเป็นสีแดงอันเข้มข้นผึบหลัวเฟิงมองเข้าไปจากชั้นนอกของทรงกลมสีแดงและมองเห็นฉากทัศน์ข้างหน้าโอมมองตาเสียงหึ่งหึ่งคล้ายคำสวดโบราณอย่างไร้ระเบียบดังเข้าไปในจิตสำนึกของหลัวเฟิงอย่างไม่หยุดหย่อนทุกสำเนียงแฝงไว้ด้วยกลิ่นอายโบราณอันสูงส่งข้างหลังหลัวเฟิงกลับมองไปที่ฉากทัศน์เบื้องหน้าด้วยความตื่นตะลึงภายในลูกทรงกลมสีแดงนั้นว่างเปล่าไม่มีกลิ่นอายสังหารสีแดงแม้แต่นิดเดียวสิ่งที่ปรากฏกลับเป็นลวดลายสีทองที่มีความหยาบหนาเท่ากับแขนลวดลายแต่ละเส้นมีความลี้ลับซับซ้อนอย่างยิ่งมีลวดลายสีทองที่ยาวตั้งแต่หลายร้อยถึงหลายพันเมตรรวมทั้งสิ้น12เส้นพัวพันกันเองค่อยไปมาภายในช่องว่างนี้มีกลิ่นอายที่ทำให้จิตใจเบิกบานและสงบย่อมแผ่ออกมาจากลวดลายสีทองทั้ง12เส้นนี้พร้อมกันนี้ลวดลายสีทองใหญ่ยักษ์เหล่านี้ต่างก็แผ่เส้นแสงสีทองปกคลุมไปรอบบริเวณนี้เส้นแสงสีทองหมุนวนอย่างช้าๆทำให้รอบๆบริเวณดูราวกับแดนเทพลำแสงสีทองที่หมุนวนนั้นได้ฉายให้เห็นภาพเงาอยู่3ภาพเป็นภาพสัตว์ประหลาดคล้ายกับจิ้งเหลนขนาดยักษ์ชูเขาแหลมมองขึ้นไปบนฟ้าฝ่ามือใหญ่ยักษ์ที่ยื่นลงมาจากฟ้าคว้าเขาของสัตว์ประหลาดส่วนสัตว์ประหลาดโบราณนั้นกระโดดโผล่ขึ้นฟ้าพร้อมกับหางยาวของมันคล้ายกระพริบหายฟาดเข้าใส่ฝ่ามือใหญ่ยักษ์นั้นในพริบตาภาพเงาทั้งสามคือภาพเงาโบราณกาลที่หลัวเฟิงเคยเห็นมาก่อนเพียงแค่ครั้งนี้ได้เห็นจากกึ่งกลางของวังน้ำวนเป็นภาพที่เกิดขึ้นจากการฉายแสงของลวดลายสีทองใหญ่ยักษ์จนเกิดภาพขึ้นภาพที่เห็นจึงแจ่มชัดยิ่งขึ้นภาพเงาแต่ละภาพเดี๋ยวก็โผล่ขึ้นมาเดี๋ยวก็หายลับไป ภาพเงาทั้งสามในมิตินี้ มันคล้ายแผ่นกระดาษที่ลอยอยู่บนผิวน้ำหมุนวนอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวจมลงไปใต้น้ำ เดี๋ยวก็ลอยตัวขึ้นมา แสดงภาพให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ลี โอม เสียงกระหึ่ม ราวกับสัตว์ป่าที่ไร้สติปัญญา จากห้วงดึกดำบรรพ์คล้ายกับว่าทะลุผ่านกาลเวลาเป็นล้านล้านปี แล้วมาแว่วเข้าหู คุณพระช่วย หลัวเฟิงเบิกตาจนกลมโต ลวดลายลับหลักวิถีพลังงาน นี่คือลวดลายลับหลักวิถีพลังงาน แต่ไหนแต่ไรมา หลัวเฟิงไม่เคยเห็นลวดลายลับหลักวิถีพลังงานต้นตออย่างกระจ่างชัดแจ้งแบบนี้มาก่อน ไม่ว่าจะที่นครอลหม่าน ลวดลายลี้ลับบนอาวุธจิตตานุภาพล้วนมีน้อยและเรียบง่าย แต่ลวดลายลี้ลับใหญ่ยักษ์ทั้ง 12 เส้นเท่าแขนเบื้องหน้านี้มีความหยาบ ดูเหมือนจะเรียบง่ายทั้ง 12 เส้น แท้จริงแล้วแต่ละเส้นต่างก็มีลวดลายลี้ลับละเอียดยิบพัวพันอยู่ บางส่วนเป็นลวดลายลี้ลับของหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติ สายตาหลัวเฟิงร้อนระอุ จากนั้นก็จับจ้องใส่ภาพเงาโบราณกาลทั้งสามที่เดี๋ยวผุดเดี๋ยวโผล่ซึ่งแตกต่างจากเห็นภาพเงาโบราณกาลก่อนหน้านี้ที่เลือนลาง คือคราวนี้กระจ่างชัดอย่างยิ่ง เห็นกระทั่งจิตสำนึกตอนจู่โจมของสัตว์ประหลาดโบราณตัวนั้น สามารถมองผ่านภาพเงานั้นจนหลัวเฟิงรู้สึกได้ ต้องจดจำแผ่นภาพนี้ก่อน แล้วค่อยศึกษาค้นคว้าในลวดลายลี้ลับอีกที หลัวเฟิงเริ่มต้นพยายามจับจ้องภาพเงากรงเล็บฉีกฟ้าในภาพเงาทั้งสามด้วยสมองที่พัฒนาเทียบเท่ากับคอมพิวเตอร์ AI การจดจำภาพช่วงหนึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายดายนัก แต่หากหลัวเฟิงต้องการจดจำให้ถึงจิตสำนึกนั้น ด้วยจดจำความลึกลับอัศจรรย์ที่แฝงอยู่ เพื่อนำไปค้นคว้าในอนาคต การศึกษากรงเล็บฉีกฟ้ามาเกือบ 80 ปีนั้นทำให้เกิดภาพเงากรงเล็บฉีกฟ้าอย่างแจ่มชัดในสมองอยู่ก่อน และตอนนี้ได้เห็นกรงเล็บฉีกฟ้าต้นฉบับ เพื่อนำไปปรับปรุงความทรงจำในอดีตของตน หลัวเฟิงเข้าใจดีว่าเมื่อตนเองยังไม่ได้เป็นอมตะชน มาตรฐานของกรงเล็บฉีกฟ้าย่อมต้องห่างไกลจากสัตว์ประหลาดโบราณกาลตัวนั้นไม่รู้กี่เท่า ดังนั้นเวลานี้จะทะนงตนไม่ได้ ต้องก้มหน้าก้มตาฝึกฝนจากสัตว์ประหลาดโบราณกาลตัวนี้อย่างรู้จักถ่อมตน ในขณะที่พยายามจดจำภาพเงาโบราณกรงเล็บฉีกฟ้าอยู่นั้น หลัวเฟิงกลับไม่ได้สังเกตว่าในขณะที่ร่างกายถูกอาบด้วยแสงสีทองนั้น แม้จะไม่มีการจู่โจมของกลิ่นอายสังหาร เซลล์ในร่างกายกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างพลิกฟ้าดิน ถ้าบอกว่าภายใต้การจู่โจมของกลิ่นอายสังหาร การเปลี่ยนแปลงของเซลล์ทั้งแผ่วเบาและเชื่องช้า แต่เวลานี้ความเร็วกลับเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเป็นพันเท่า เพียงแต่หลัวเฟิงทุ่มสมาธิทั้งหมดไปกับการฝึกกรงเล็บฉีกฟ้า ส่วนการเปลี่ยนแปลงร่างกาย ต่อให้ร่างกายแหลกสลาย ก็ยังถือเป็นเรื่องเล็ก หลัวเฟิงจึงไม่อยากเสียสมาธิไปใส่ใจกับมัน การจดจำกรงเล็บฉีกฟ้าใช้เวลาพอสมควร เมื่อหลัวเฟิงหลับตาลง ภาพเงาโบราณกาลกรงเล็บฉีกฟ้ากระจ่างชัดปรากฏในความทรงจำทันที แล้วหลัวเฟิงก็นึกในใจ ความสามารถในการเรียนรู้ของฉันมีจำกัด นี่คงเป็นขีดสูงสุดที่จำได้แล้ว ยังไม่สามารถจดจำกลิ่นอายของภาพเงานี้ได้ลึกล้ำมากไปกว่านี้ จากนั้นหลัวเฟิงก็หันไปมองภาพเงาโบราณกาลอีกสองภาพ เทียบกับกรงเล็บฉีกฟ้าที่ต้องใช้สมาธิในการจดจำถึง 80% แล้ว ไม้ตายอีกสองนั้น หลัวเฟิงใช้สมาธิน้อยกว่า เรียนรู้ได้น้อยกว่า ดังนั้นเมื่อจดจำไปได้ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่อาจจดจำให้ลึกล้ำไปกว่านี้ได้อีก เอาละในที่สุดก็จำไว้ได้หมดแล้ว หลัวเฟิงเผยแววยินดีปรีดาในภาพเงาโบราณกาลนี้ มนุษย์คงไม่มีความสามารถในการศึกษาเรียนรู้ แต่กับอสูรยักษ์เขาทองกลับมีประโยชน์อย่างใหญ่หลวง ช่วยให้การหยั่งรู้หลักวิถีพลังงานต้นตอของอสูรยักษ์เขาทองยกระดับขึ้น ย้อนกลับมาส่งผลให้ร่างมนุษย์พลอยยกระดับการหยั่งรู้ด้วย สามร่างแยกต่างหนุนเสริมซึ่งกัน ความก้าวหน้าย่อมต้องเร็วขึ้น เอ๊ะ ร่างกายของฉัน พอสมาธิคืนกลับมา หลัวเฟิงก็สังเกตพบความเปลี่ยนแปลงของร่างกายทันที เซลล์ทุกเซลล์ของร่างกายคล้ายกำลังเดือด เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดหย่อน ความเปลี่ยนแปลงแบบนี้เหมือนกับตอนที่โดนกลิ่นอายสังหารจู่โจม โครงสร้างร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเดียวกันเลย หลัวเฟิงเกิดอาการแปลกใจและยินดีตามมา แต่ดูเหมือนการเปลี่ยนแปลงจะเร็วขึ้นเป็นพันเท่า อยู่ในนี้หนึ่งวัน ความก้าวหน้าเทียบได้กับอยู่ภายนอกหลายปี หลัวเฟิงดีใจอย่างยิ่ง การลอยตัวอยู่ในนี้เงียบๆ สามารถเฝ้ามองลวดลายสีทองลี้ลับทั้ง 12 เส้น ลวดลายสีทองลี้ลับใหญ่โตทั้ง 12 เส้นนี้ ดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่เทียบกับลวดลายลี้ลับที่เจินเยี่ยนอ๋องเอามาประกอบการบรรยายในนครอลหม่านแล้ว มีความลึกล้ำซับซ้อนยิ่งกว่า หลัวเฟิงจ้องมองอยู่นาน รู้สึกว่ายิ่งดูยิ่งเบลอ ความรู้สึกคล้ายกับสายมิติ แต่ก็มีกลิ่นอายของหลักวิถีพลังงานต้นตอสายทองอยู่บ้าง แต่พอค้นลงไปให้ละเอียดกลับไม่เหมือนอะไรเลย หลัวเฟิงสงสัยอย่างยิ่ง ลวดลายลี้ลับที่อาจารย์เจินเยี่ยนอ๋องเอามาบรรยายนั้น บางครั้งเอามาประกอบเป็นหลายร้อยถึงเกือบพันลวดลาย หลัวเฟิงยังทำความเข้าใจได้ไม่น้อย และมีบางส่วนที่กระจ่างแจ้งด้วย แต่ตอนนี้ดูอย่างไรก็ไม่เข้าใจ ซับซ้อนสุดขีด ทั้งที่มันดูเรียบง่าย หลังจากที่หลัวเฟิงเฝ้ามองลวดลายลี้ลับสีทองเป็นเวลา2 วันแล้ว ก็เริ่มตระหนักรู้ ดูเหมือนว่าระดับการหยั่งรู้ในด้านหลักวิถีพลังงานต้นตอของฉัน ยังห่างไกลจากความลี้ลับอัศจรรย์ที่อยู่ในลวดลายลี้ลับสีทองใหญ่ยักษ์เหล่านี้ มันคล้ายกับตอนที่ดูแผ่นภาพที่ 7 ถึงแผ่นภาพที่ 9 ของป้ายนครอลหม่าน 9 ชั้นฟ้า แล้วไม่รู้เรื่องเลย ลวดลายลี้ลับสีทองพวกนี้ ฉันก็ดูไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ให้เป็นตำราที่ล้ำค่าขนาดไหน เอามาให้คนไม่รู้หนังสือดู มันก็ไร้ประโยชน์ ลวดลายลี้ลับสีทองที่เต็มไปด้วยความอัศจรรย์มากมาย ก็ไม่เป็นประโยชน์กับหลัวเฟิงเช่นเดียวกัน และไม่สามารถจดจำกลิ่นอายจางๆ ที่แผ่ออกมาได้ด้วย ได้แต่อาศัยมันสมองที่เทียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ AI จดจำเพียงรูปลักษณ์ของมันเท่านั้น กาลเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า ต่อให้อยู่ที่ใจกลางวังน้ำวน กลิ่นอายสังหารได้รับการฉายส่องของลำแสงสีทอง ความเร็วของการเปลี่ยนแปลงร่างกายของหลัวเฟิง เริ่มลดช้าลงทุกวัน ช้าลงไปเรื่อยๆ นี่เป็นการบ่งชี้ให้รู้ว่าร่างกายของหลัวเฟิงถึงขีดจำกัดของการรองรับแล้ว ร่างหลักมนุษย์โลกของฉัน ถ้ามันยอดเยี่ยมเหมือนร่างอสูรยักษ์เขาทองก็คงดี ขนาดไม่ได้ถูกกลิ่นอายสังหารจู่โจม ยังหลอมรวมได้ถึง 97 ลูก หลัวเฟิงคิดในใจ 97 ลูก นี่คือผลงานในรอบ 80 ปีหลังนี้ 80 ปีมานี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหยั่งรู้หลักวิถีพลังงานต้นตอ หรือการฝึกสภาวะจิตใจ ก็มีการยกระดับอย่างน่าแตกตื่น เขาถึงฝ่าเข้ามาในแกนกลางวังน้ำวน กลิ่นอายสังหารนี้ได้ ส่วนอุ้งเท้าขวาของอสูรยักษ์เขาทอง ก็มีการพัฒนาการขึ้นบ้าง และจนบัดนี้ได้หลอมรวมผลึกธารโลหิตลูกที่ 97 แล้ว เนิ่นนานผ่านไป การแปรเปลี่ยนในส่วนลึกในร่างกายของหลัวเฟิงได้หยุดลงอย่างสิ้นเชิง มาถึงขีดจำกัดแล้ว หลัวเฟิงนึก ฉันอยู่ภายในแกนกลางวังน้ำวนนี้เกือบ30 วัน หากว่าอยู่ข้างนอก อย่างน้อยต้องเป็น100 ปีถึงจะทำให้ร่างกายอิ่มเอมได้ ไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันจะหลอมรวมกับผลึกธารโลหิตลูกที่3ได้หรือไม่ กลับไปลองที่เคหะถ้ำยักษ์ดีกว่า หลังจากมองลวดลายสีทองลี้ลับใหญ่ยักษ์ทั้ง12เส้นนั้นอีกครั้ง เขาก็หันหลังพุ่งออกจากทรงกลมแสงเหาะออกไปภายนอกของแขนวังน้ำวนอย่างรวดเร็ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 530 ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ เพิ่มเติมตอนนี้ทางช่องมีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ